ครับวันนี้เรามาที่ร้าน The Nine and Bistro โอเค เดี๋ยวไปที่ร้านกันครับ
วันนี้ผมกับเพื่อนๆก็มีนัดรวมตัวกันที่ร้านพี่นาย ร้าน The Nine and Bistro ครับ
ครับ
ยำวุ้นเส้นเอ่อคิดสูตรเมื่อวานแต่บอกโบราณไปก่อนค่ะ
มันคือยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ
ใช่
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แม่
ร้านพี่นายก็จะเป็นร้านอาหาร มีบาร์เครื่องดื่ม มีโต๊ะพูลให้เล่นฟรีกัน บรรยากาศมีความเป็นกันเอง นั่งกิน นั่งเล่น นั่งคุย นั่งดื่ม และเล่นพูลกันครับ พี่นายเป็นคนทำกับข้าวเอง ดูแลร้านเอง โดยมีลูกๆ และคนที่ร้านคอยช่วย เลยทำให้ลูกค้าชาวต่างชาติ หรือแม้แต่คนไทยที่มาเที่ยวเล่น ดื่มกินที่ร้านเนี่ย มีความรู้สึกเป็นกันเอง พูดคุยสนุกสนาน ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่ๆเนี่ยแวะเวียนกลับมานั่งดื่ม นั่งกิน นั่งชิล พบปะสังสรรค์กันที่ร้านอยู่บ่อยๆครับ รวมถึงผู้ผมก็เป็นลูกค้าประจำของทางร้าน The Nine and Bistro เช่นกัน ก็จะนัดมารวมตัวกันเป็นประจำที่ร้านนี้ มานั่งดื่ม นั่งกิน นั่งคุย นั่งสังสรรค์ เล่นพูลกันอย่างสนุกสนาน
ลง ยูทูบ เลย อะไรนะ
สวัสดีครับ
นี่พี่ก๊อฟจากช่อง YouTube เช็คได้ช่องดังครับ เป็นคุณพ่อของลูกชายทั้งสอง แล้วก็เป็นสาย slow life ช้าแต่ชัวร์ดื่มดึกชัวร์ครับ
เฮ้ยมีคน สวัสดีครับพี่ ต้อนรับเจ้ามือฮะ
นี่พี่คมพ่อของปะกินไข่เต่า ถ้าเรื่องปั๊มถามพี่เขาได้จะปั๊มนอกปั๊มใหญ่ยินดีบริการยิ่งของนอกขอให้บอกเป็นสายโชคลาภทั้งหวยสลากกินแบ่งทั้งการ์ดเล่นหมด
มันถูกหวยมาเมื่อวาน
นี่โปรตั้มเด็กอินเตอร์ speak อังกฤษเป็นไฟ nickname ทอมเป็นโปรสอนกอล์ฟรับสอนชาวต่างชาติและคนไทยเพื่อไป จี พี เอ สายบุญเข้าวัดทำบุญและบาร์หาเพื่อนไม่เคยขาด
เอาครับ คลี่เลยฮะ นี่ครับ นี่คนจ่ายตังค์
นี่อาจารย์บาสพ่อของน้องวาบีเป็นอาจารย์สอนหลายอย่างสอนหลายที่สอนทุกอย่างทั้งงานลากงานหลวงงานฟรีแลนซ์ก็รับหมดเป็นสายสอนสอนได้สอนดีวุ่นทั้งวัน
นี่
ได้กี่บาทครับ
ส่วนนี่พี่มดลูกน้องคนสำคัญของน้องทับทิมถ้าเป็นเรื่องงานไฟฟ้าจะไฟบ้านไฟโรงงานออกแบบไฟต่างๆถามได้จ้างได้เป็นสายกินกินยับกินไม่เลิกกินจนเพื่อนลองขอกลับบ้าน
ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมึงจ่ายใช่ไหม
คนนี้สุดแสบแสบสุดพิทัศน์บาปไม่ยุ่งมุ่งสายบุญกับแมวอ้วนเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องดื่มขอให้บอกพร้อมเสมอเป็นสายไปสายไปแล้วที่จะหยุดคงต้องทำต่อไป
งานวันเกิดของพี่ๆเขามาจัดที่ร้านพี่นายครับ
ทางร้านรับจัดงานเลี้ยงวันเกิดงานเลี้ยงสังสรรค์งานสั่งทำบุฟเฟ่ต์เลี้ยงที่บาร์สำหรับในโอกาสต่างๆสามารถสอบถามโดยตรงได้กับทางพี่นายเลยครับ
ส่วนพวกเราก็นั่งกินกันต่อ สำหรับบุฟเฟ่ของวันนี้นะครับเสาร์นี้ก็จะมีพะโล้ ข้าวผัด ปลาดุกผัด แล้วก็เขียวหวาน เขียวหวานเนื้อแล้วก็กุ้งย่างครับแล้วก็มีพวกเฟรนช์ฟรายทอด
นี่ครับแกงเขียวหวานเนื้ออร่อยเด็ดมาก
เขียวหวาน
เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
ไม่ไม่ไม่ไข่เค็มไข่เค็ม
รสกลมกล่อมหอมกลิ่นเครื่องแกงมาก
ไข่เค็มไข่เค็มเข้ากับเขียวหวาน
อืม ทุกวันเสาร์เนี่ย
ให้การกินขนมจีน
ของร้านพี่นายแอนด์บิสโตรเนี่ยเขาจะมีเมนูบุฟเฟ่ต์
เขียวหวานเนื้อ
สำหรับคนที่มานั่งดื่มที่
บอกว่าให้มันใส่
ร้าน
ใครมานั่งดื่มที่ร้านเนี่ยสามารถจะมากินบุฟเฟ่ต์ได้เลย เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนไทย อาหารก็อร่อย แต่ถ้าแบบมามาไม่ทันบุฟเฟ่ต์ก็สามารถสั่งอาหารได้เพราะว่าในร้านพี่นายเนี่ยเขาเป็นร้านขายอาหารอยู่แล้วแนะนำเลยครับต้องมาร้านนี้เด็ดเจ๋ง พูฟรีด้วยผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆถ้ามากินวันเสาร์เนี่ยได้ทั้งกินบุฟเฟ่ต์ได้ทั้งเมากลับบ้านด้วยโคตรเด็ดจริงๆ
เมนูแนะนำของทางร้านก็จะมีเฝอเนื้อโคขุนเฝอเนื้อลิปอาย
เมนูก็จะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเดี๋ยวผมพาไปดู
และก๋วยจั๊บยวน น้ำซุปที่ผ่านการเคี่ยวหลายชั่วโมงเนี่ยจะมีรสชาติละมุนนัวอร่อยครับ
เมนูว่ามีอะไรบ้าง
และก็หอมน่ากินมาก และหากอยากจะกินเมนูอื่นๆของทางร้านก็สามารถมากินที่ร้าน หรือสั่งผ่านระบบ ไลน์ แมน Grab และ Food Panda ได้นะครับเพียงพิมพ์คำว่าเฝอฮานอยก็อร่อยถึงบ้านได้
ที่ร้าน เปิดตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสี่โมงจนถึงเที่ยงคืน ต้องมาครับ
โปรโมชั่นเครื่องดื่มต่างๆก็มีให้เลือกสนใจไปดูที่ร้าน หรือดูตามสื่อของทางร้านได้ครับ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์